ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าน้ำสี่พระยาครับ มาทานข้าวกับบีครับ กับเรือแกรนด์เพิร์ลครับ อยากให้เห็นบรรยากาศ ของคนที่มารอเรือ ซึ่งมันมีเรือหลายๆลำนะครับ แล้วเขาก็จะมีจุดให้ลงทะเบียนแบบนี้ครับ พอดีว่าไปงานไทยเที่ยวไทยแล้วก็ซื้อคูปองประมาณ 1,100 บาท ปกติจะประมาณ 1,600 1,700 นะครับ อันนี้ก็รอขึ้นเรืออยู่เรือจะออกประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เรือมาตอนทุ่ม 20ครับ คนก็เริ่มเยอะแล้วเพราะว่าทุกคนก็มารอ standby ตรงนี้ฮะ เรือมาแล้วครับ ตอนนี้พนักงานกำลังยืนตะเบ๊ะอยู่ข้างบน บรรยากาศการขึ้นเรืออัน แน่นขนาดนะครับ ขึ้นเรือต้องระวังครับ ต้องค่อยๆ นี่ครับ เมื่อขึ้นเรือ ยังครับ ขอบคุณครับ ขึ้นเรือมาก็ได้นี่ครับ Welcome drink และนี่ก็เป็นบรรยากาศ ริมฝั่งตรงท่าสี่พระยานะครับ ที่โรงแรม River City ครับ เริ่มน่าสนุกแล้วสิ จะพาไปดูครับว่า ตัวเชลฟ์ บุฟเฟ่เขาเป็นยังไง นี่ครับคือเชลฟ์บุฟเฟ่ด้านล่างครับ จะมี ผลไม้บนเรือ ในบุฟเฟ่ราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับ มีปลา มีเนื้อ เดี๋ยวจะได้ทานกันแล้ว นี่ครับ บุฟเฟ่ที่ผมไปตักมา ก็ตักเกือบทุกถาดอย่างละหน่อย อันนี้ก็คือวิวครับของที่นี่ ชิวๆครับ สมชื่อชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ มาทานบุฟเฟ่บนเรือ แกรนด์เพิร์ลนะครับ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ น่าทานจริงๆ มีเรือผ่านธรรมศาสตร์ครับ แต่ อันนี้น่าสนใจกว่า เป็นต้มยำกุ้ง น่าทานเป็นอย่างยิ่ง ชิลแท้
Ladies and gentlemen, we would like to welcome you on board. In this